แต่ง จงแพงแก้มแดงให้ดี ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาว บ้านนาที่ชื่อไป หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้ สัญญา อ้ายมาแน่นอน สงกรานต์นี้ สัญญาอ้ายมาแน่นอน ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจครับ ขอบคุณทุกเลิฟนะครับ ขอบคุณนะครับพี่หนุ่มใต้ขอบคุณพี่ตุ๊กขอบคุณทุกคนเลยครับ ที่มาให้กำลังใจ ช่องผมครับ ขอบคุณหลายๆ แม่แน่ขอบคุณสำหรับเสียงเพลงเพราะๆน้อง พี่ฟาง และความกำลังใจตลอดไปครับผมแม่เนตรครับขอบคุณมากครับพี่ฟางก็ มาก็ ครั้งแรกครับ เดี๋ยวผมก็ติดตามไปหาพี่ฟางนะครับ ขอบคุณ ยังอยู่อ๋อ ใช่ครับคุณฟางคุณฟางนี่น่ารักมากเลยครับ คุณฟางไลฟ์ไหม ขึ้นเวทีไหมคุณฟาง จะขึ้นเวทีเดี๋ยวผมจะ ติดตาม ผมจะเข้าไป เยี่ยมไปชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมา3 ชั่วโมง อายครับไม่ต้องอายนะครับ แรกๆมันก็จะอายเดี๋ยวไปมันก็ทำไปก็ชินเองครับต้องลองดู ถ้าเราไม่ลองเราไม่รู้ ขึ้นแล้วรีบลง ขึ้นแล้วไม่ต้องรีบลงขึ้นแล้วเราก็ต้องอยู่เลยครับ พูด เราบางทีเราไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ คำว่าขอบคุณ คำว่ากำลังใจคำว่า เลิฟอะไรพวกนี้มันเป็นอะไรที่เราพูดไปก่อนก็ได้เพราะเรานึกไม่ออก มันจะเป็นกำลังใจกันนะครับ เราต้องบางทีมันก็ตื่นเต้นพูดยาก ขอบคุณพี่หนุ่มใต้แฟน ติดตามผมมาแต่ ขึ้นครั้งแรกจนสุดท้ายเลยพี่หนุ่มใต้บอกพี่ปอนไปเลย ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ โอกาสหน้าก็มานั่ง ฟังบ่น พำเพลอลำพึง ได้ใหม่นะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจครับ อย่าลืม ติดตาม รับชมครับขอบคุณมากครับลองแล้วเพ้อไปเรื่อยๆ คลิปคุณ ต้องแนะนำพี่ฟางอ๋อได้ครับ บ๊ายบายครับเดี๋ยวผม แนะนำก็คุยมันคล้ายๆผมเนี่ยครับ มันกำลังใจสุด ขอบคุณมากครับขอบคุณครับแม่แน่ครับขอบคุณนะครับคุณฟางขอบคุณทุกคนเลยนะครับ กำลังใจเนี่ย ขอบคุณครับว่าขอบคุณพูดไว้ก่อน หลังน้อยขี้ดื้อ หลังน้อยขี้ดื้อผม อย่าลืมกดไลค์มานะครับหลังน้อย ขี้ดื้อ ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ลองดูลองสู้กัน ก็คือนักสู้ สร้างฝันด้วยกันนะครับ ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจนะครับ กดเลิฟ กันแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมา ร้องให้ใหม่นะครับ cover ให้ฟังใหม่ขอบคุณครับขอบคุณอีกทีครับลาแล้วครับ อันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับ เลิฟไปแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเลิฟไปแล้วเนาะ